แบบฝึกหัด 3.3 หน้า 99 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ ข้อที่ 1 นะคะ เป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรกรรม พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2560 เส้นในแนวนอนนะคะ บอกชนิดของสินค้านะคะ มีข้าว ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ไก่แปรรูป ผลไม้สดและแห้ง ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ บอกมูลค่าหน่วยเป็นล้านบาทนะคะ และแผนภูมิแท่งนะคะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ สีฟ้านะคะ เป็นพ.ศ. 2558 สีชมพู พ.ศ. 2559 สีเหลือง พ.ศ. 2560 และมีจำนวนกำกับไว้ข้างบนให้นักเรียนดูแล้วนะคะ คำถามข้อที่ 1 นะคะ ถามว่า พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2560 สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่อง ได้แก่สินค้าใดนะคะ และสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้แก่สินค้าใด จากรูปนะคะ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ นักเรียนดูความสูงของแท่งนะคะ จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะคะ ความสูงจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นข้อที่ 1 คำตอบก็คือ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ต่อไปค่ะ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือไก่แปรรูปและผลไม้สดและแห้งนะคะ ไก่แปรรูปเพิ่มจาก 66,000 เป็น 71,000 และ 76,000 นะคะ ส่วนผลไม้สดเพิ่มจาก 45,000 เป็น 54,000 และ 77,000 นะคะ ดังนั้นข้อ 2 นะคะ คำตอบก็คือ ไก่แปรรูป และผลไม้สดและแห้ง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ พศ 2558 ถึง พศ 2560 สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับ 3 คือสินค้าใดนะคะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุด ก็คือข้าวนะคะ ลำดับที่ 2 ค่ะ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะคะ และลำดับที่ 3 ไก่แปรรูป ลำดับที่ 4 ผลไม้สดและแห้ง ดังนั้นสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดเป็นอันดับ 3 คือไก่แปรรูปนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ พศ 2558 ถึง พศ 2560 สินค้าที่มีการส่งออกมากที่สุดกับน้อยที่สุด มีมูลค่าต่างกันเท่าใดนะคะ สินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดคือข้าวนะคะ และสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกน้อยที่สุด คือผลไม้สดและแห้ง เราจะต้องนำ 3 พศนี้นะคะ มารวมกันก่อนแล้วจึงนำมาลบกันนะคะ ข้าวนะคะ พศ 2558 ส่งออก 156,000 พศ 2559 ส่งออก 155,000 พศ 2560 ส่งออก 174,000 นำมาบวกกันนะคะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยได้ 0 หลักพันนะคะ 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 5 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 หลักหมื่นนะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 7 เป็น 17 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 หลักแสน 1 บวกกัน 4 ตัวได้เป็น 4 ได้เป็น 485,000 ล้านบาทนะคะ ต่อไปค่ะ นำ 3 พศนี้มาบวกกันนะคะ พศ 2558 ส่งออก 45,000 2559 ส่งออก 54,000 พศ 2560 ส่งออก 77,000 หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยได้0นะคะ หลักพัน5บวก4ได้9 9บวก7เป็น16ใส่6ทด1หลักหมื่น4บวก1เป็น5 5บวก5เป็น10 10บวก7เป็น17ได้เป็น 176,000 ล้านบาท ต่อไปนะคะเราก็จะนำมาลบกันนะคะ 485,000 ลบ 176,000 หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเป็น0นะคะ หลักพันค่ะ15ลบ6เหลือ9หลักหมื่น7ลบ7เหลือ0หลักแสน4ลบ1เหลือ3ได้เป็น 309,000 ล้านบาท ดังนั้นข้อ3นะคะตอบ 309,000 ล้านบาท ข้อ4นะคะสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกทั้ง3ปีน้อยกว่า 200,000 ล้านบาทคือสินค้าใดข้าวนะคะเราหาผลบวกมาแล้วนะคะได้ 485,000 ล้านบาทซึ่งมากกว่า 200,000 ล้านบาทนะคะส่วนผลไม้สดและแห้งนะคะเราบวกแล้วได้ 176,000 ล้านบาทซึ่งน้อยกว่า 200,000 ล้านบาทนะคะเรามาดู2ชนิดที่เหลือนะคะผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังปี 2558 มี 117,000 ล้านบาทปี 2559 มี 103,000 บาท 2 พ.ศ. นี้รวมกันนะคะก็จะมีค่ามากกว่า 200,000 ล้านบาทนะคะต่อไปค่ะไก่แปรรูปนะคะนักเรียนนำตัวเลขในหลักหมื่นมาบวกกันก็ได้นะคะ 70,000 บวก 70,000 ได้ 140,000 บวกอีก 60,000 ได้ 200,000 นะคะดังนั้นไก่แปรรูปนะคะก็ส่งออกมากกว่า 200,000 ล้านบาทดังนั้นสินค้าที่ส่งออกทั้ง3ปีน้อยกว่า 200,000 ล้านบาทก็คือผลไม้สดและแห้งนะคะนำมาเขียนตอบในข้อ4นะคะผลไม้สดและแห้ง ต่อไปข้อ 5 ค่ะ เรียงลำดับชนิดของสินค้าเกษตรกรรมที่มีมูลค่าการส่งออกรวมทั้ง 3 ปี จากมากไปน้อย จากแผนภูมินะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้าวนะคะมีการส่งออกมากที่สุดนะคะ รองลงมาคือผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง และอันดับ 3 คือไก่แปรรูป และลำดับสุดท้ายนะคะ คือผลไม้สดและแห้ง เรียงลำดับชนิดของสินค้านะคะ โดยดูมูลค่าการส่งออกจากมากไปน้อยนะคะ มากที่สุดนะคะก็คือข้าว รองลงมานะคะ ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ไก่แปรรูป และผลไม้สดและแห้ง